ฉันรู้เลยว่า ว่าหัวหน้าปิ้นตึง
ดูนางสองคนนี้สิ อ่อนแออะหมดแรงไม่เดินต่อ
เดี๋ยวนะคะ ขอกินขนมก่อนเติมพลังค่ะ
นี่กินขนมฉันว่าเล่นบีบีอยู่นะ
เดี๋ยวดิฉันอัปเดตพี่พาแป๊บหนึ่ง
ขอโทษด้วยนะ เราไม่ใช่ผีเราไม่สามารถหายตัวได้เร็วแบบเธออะ เราเหนื่อยมาก การเดินขึ้นเขากับการเดินบนแคทวอล์กมันต่างกันโดยสิ้นเชิงนะ
ไม่ใช่หรอกเราอะเล่นฟิตเนสทุกวันไงก็เลยแข็งแรง
ฟิตเนสจริงเหรอ เธอไถแอกหรือเปล่า
อุ้ยอย่าเอาความลับเพื่อนมาเปิดเผยต่อสาธารณชนไม่ดีไม่ดี
แอกคืออะไรเหรอไม่เห็นรู้จักเลย
แอกเป็นคำหนึ่งของคำว่า action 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 ที่ใช้กับการทำทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเธอคงเคยทำบ่อยแล้วเซ่
เราเคยดูสารคดีบ้านเรามีบีซีอ่ะ เบื่อตุ๊ด
ตุ๊ตุ๊
ทำไมเธอต้องนั่งไกลกันด้วยล่ะ
ฮะ
คนละสปีชีส์
ใช่เราเป็นผื่นแพ้ชะนีอ่ะ
อุ๊ย เรามีต่อมรับรู้ สัญญาณตุ๊ดอะ สัญญาณเกย์
ว่าแล้วยืนไกลเชียวยืนไกลเชียว
อุ๊ย ถึงแล้วถึงแล้ว ถังแตกมันจะถังแตก
ดีจังเลยเธออะผมเธอยังอยู่ตัวอยู่เลยอะ
อุ๊ยผมแบบ
แต่หน้าไปหมดแล้วอะ
อุ๊ย
เราก็เลยไม่ถ่ายตัวเองไง
อ๋อมีดีอย่างนี้นี่เอง
โอเคไหม อร่อยมาก